สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดเรื่องตุ๊กตาเสียกบาลอีกครั้งครับ เพราะปกติเคยพูดกับตุ๊กตาพวกนี้ครับไปน่าจะ 2-3 ครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้มันมีความแตกต่างครับ คืองานเนี่ยฮะคือมากกว่าครึ่งหนึ่งได้มาจากที่ประเทศอินโดนีเซียครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งได้ที่ River City ครับที่กรุงเทพนะฮะ คืองานพวกนี้ครับมันเป็นความเชื่อตรงที่ว่าคนที่เขาเจ็บเขาป่วยนะครับ เขาจะใช้ตุ๊กตาพวกนี้เป็นตัวตายตัวแทน คือหักคอครับ หักคอตุ๊กตานะฮะ แล้วก็โยนทิ้งครับ เหมือนว่าให้คนนี้ได้ตายแทนเขา เจ็บป่วยแทนเขา แต่ความสำคัญมันอยู่ที่สมัยนั้นนะฮะ เมื่อ 400-500 ปีก่อนเนี่ย คนจีนที่เขาเดินทางเรือทำการค้าขายนะครับผม เขาก็ได้รับความเชื่อจากทางคนไทยนะฮะ แล้วก็นำตุ๊กตาพวกนี้ครับมาที่ประเทศอินโดนีเซีย คงเอาไปที่จีนด้วยแหละครับ แต่ว่าก็มีคนจีนบางส่วนที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่อินโดนีเซีย เขาก็มีความเชื่อแบบนั้นเหมือนกันครับ คือจากไทยนะ เจ็บป่วยก็เอาตุ๊กตามาแล้วก็หักคอแล้วก็โยนทิ้งเพื่อให้ตายแทน มันจะมีชิ้นงานอยู่ คือจริงๆแล้วตุ๊กตาผมน่าจะมีประมาณนัก 20 กว่าตัวครับ แต่จะมีชิ้นงานชิ้นหนึ่งครับ ที่ผมเพิ่งเจอล่าสุด แล้วก็เป็นชิ้นเดียวชิ้นนี้ครับ ที่ว่ารูปทรงนั้นจะสวยมากครับ ดูนะฮะ สวยเลย หัวเดิมนะครับ หัวจากตัวนี้แต่ก็หักเหมือนกัน ดูการปั้นครับ จะแตกต่างกับงานปั้นของทั่วไปนะฮะ อันนี้จะมีความประณีตมากกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นงานปั้นของชาวจีนหรือเปล่า แต่ถ้าชาวจีนเนี่ยคือเขาปั้นในไทยเพราะเป็นดินไทยครับดูฮะแต่ก็น่าจะเป็นคนไทยแหละครับ แต่ว่ารู้สึกว่ารายละเอียดนี้จะดีกว่ามากครับนะดูรูปทรงครับ แล้วก็จะสังเกตนะฮะคนสมัยก่อนเขาก็เล่าเรื่องราวตรงที่ว่าผู้ชายนี่จะอุ้มไก่นะฮะ ผู้หญิงนี่ก็จะเลี้ยงลูก มีคู่นี้ครับ in love ครับ รักกันนะ แต่ไม่ค่อยเจอนะตุ๊กตาปั้นมาเป็นคู่แล้วหักคอคู่นะครับ คือไม่เจอนะครับที่ว่าตัวไหนที่ยังไม่หักคอ ส่วนมากหักหมดอ้ออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน แต่ผ่านการนำออกนอกประเทศไปแล้วครับ คอไม่หัก หายากนะตัวคอไม่หัก เนี่ยครับ นี่ก็อันเนี้ยหักครับ น่าจะไม่แน่ใจว่าคอเดิมหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่คอเดิมด้วยซ้ำไปครับ บางตัวนี่ไม่ใช่คอตัวเองนะฮะ เอาคอคนอื่นมาใส่นะฮะ อันนี้เป็นแก่หลังค่อมนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว แต่ก็ยุคสุโขทัยเหมือนกัน เนี่ยครับ ก็เลยเป็นงานที่เก็บแล้วรู้สึกว่าทรงคุณค่าครับกับทางคนไทย ชุดนี้ไม่มีการขายนะครับ คือจะซื้อเก็บไว้แล้วก็เก็บไว้ที่พันกลับบ้านครับ ก็คือตัวเอกคือตัวนี้นะครับ สวยงานละเอียด ดูหน้าตาก็ผิดกันเลยฮะ ดูมาดูอย่างเงี้ยครับ ดู <laughs> งานตัวนี้สวยเด่นชัดครับ ไม่ค่อยเจอ โอ้โห นี่ฮะ ดูไก่ตัวนี้ครับ ยีราฟเลยครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ งานชุดนี้ครับ เก็บเข้ามันกลับบ้านครับ